สวัสดีครับ ผมโทนะครับจากบริษัท Mentagram ครับ ในวันนี้นะครับโทจะมาแนะนำการเชื่อมต่อ Application นะครับเข้ากับตัวหุ่นยนต์ดูดฝุ่น ECOVACS ของเรานะครับ ซึ่งจะมีไม่กี่ขั้นตอนง่ายมากๆ ถ้าเกิดสมมุติเราพร้อมกันแล้วเนี่ยเราไปดูกันเลยครับ ข้อหนึ่งนะครับ มือถือของเราเนี่ยจะต้องเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi สองจุดสี่ gHz ทิ้งเอาไว้ก่อนครับ ข้อ สอง ครับ เราจะต้องดาวน์โหลด Application ที่ชื่อว่า ECOVACS Home นะครับ ทิ้งไว้ในเครื่องเรา โดยที่เราสามารถโหลดได้แล้วทั้ง Play Store และ App Store นะครับผม ข้อ สาม ครับ เมื่อเราดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมี Application ECOVACS โผล่ขึ้นมาบนหน้าจอของเรานะครับ ให้เรากดเข้าไปและกดสมัคร Account ของ ECOVACS ด้วยการกดปุ่มลงทะเบียน กรอกอีเมลและ Password ที่ต้องการจะลงทะเบียนให้เรียบร้อยครับ เมื่อกรอกเสร็จแล้วเนี่ย Application ก็จะพาเราไปสู่หน้า ECOVACS Home ครับ ข้อ สี่ นะครับ เมื่อเราเข้าสู่ Application เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดเพิ่มหุ่นยนต์เข้าไปนะครับ และมองหาชื่อรุ่นที่เราต้องการ อย่างเช่นตัวนี้ตัว Osmo Slim สิบเอ็ด เราก็จะหาชื่อรุ่น DEEBOT Osmo Slim สิบ Series ข้อ ห้า ครับ เมื่อเราเลือกชื่อรุ่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัว Application เนี่ยก็จะสอบถามชื่อ Wi-Fi และ Password ของ Wi-Fi ที่เราต้องการเชื่อมเข้าไปยัง DEEBOT ของเรา เมื่อเรากรอกจนถูกต้องแล้วนะครับ ให้เรากดปุ่มถัดไป และทำการเปิดเครื่องครับ เมื่อได้ยินเสียงปี๊บนะครับ ให้เรากดปุ่มถัดไป แอปจะแจ้งว่าให้เรากดปุ่ม Reset หนึ่งครั้ง เมื่อได้ยินเสียงปี๊บแล้วให้กดถัดไปครับ ข้อ หก ครับ เมื่อเรากดปุ่มถัดไปครับ เครื่องก็จะทำการเชื่อมต่อเข้าไปยัง Application ของเรานะครับ เมื่อสำเร็จแล้วเนี่ยก็จะมี ECOVACS ของเรานะครับโผล่เข้ามายังบน Application ของเรา เพียงเท่านี้นะครับ เราก็สามารถสั่งงานผ่าน Application ได้แล้วครับ การแก้ไขปัญหาเบื้องต้นเมื่อคุณไม่สามารถต่อ Application ECOVACS Home ได้ครับ ข้อ หนึ่ง ครับ ตรวจสอบให้แน่ใจว่า Wi-Fi ของเราเนี่ยเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ที่เป็น สองจุดสี่ gHz อยู่นะครับ และสัญญาณเนี่ยมันแรงพอครับ ข้อ สอง ครับ หากมือถือของเราเนี่ยเชื่อมต่อ Wi-Fi ห้า gHz ไว้อยู่ แนะนำนะครับให้ล็อกเอาท์ออกจาก Wi-Fi ห้า gHz ก่อนนะครับ ข้อ สาม ครับทำให้แน่ใจว่าแบตเตอรี่ของเครื่องเนี่ยมีมากพอ หรือนำเครื่องไปวางไว้บนแท่นชาร์จครับ ข้อ สี่ ครับ เริ่มใหม่หมดเลยนะครับ ด้วยการกด Hard Reset วิธีการก็คือกดปุ่ม Reset บริเวณตัวเครื่องเนี่ยค้างไว้ประมาณ ห้า วินาที จนมีสัญญาณเปิดเครื่องดังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง และสุดท้ายนะครับ ถ้าท่านไหนสงสัยเกี่ยวกับการใช้งาน หรือสเปคเครื่อง หรืออยากให้โทรมาตอบปัญหาอะไรเกี่ยวกับ ECOVACS นะครับ สามารถทิ้งคอมเมนต์ของทุกท่านไว้ได้เลยนะครับ โทรจะมาตอบให้ทุกคนนะครับ ขอฝากช่อง Channel Mentagram นะครับ ทั้งช่องทาง Facebook และ YouTube เลยนะครับ ส่วนในวันนี้โทรขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ